สวัสดีนะครับ นะครับ มาพบกับรีวิวนะฮะ Yamaha นูโว อิลิแกนซ์ นะครับผม นะครับ เพื่อใครอยากฟังเสียงนะครับ รถอายุอานามนะครับสิบกว่าปีนะครับผม ต้องมีเสียงกันบ้างนะครับ แต่โดยรวมนี่ความลงความร้อนอะไรนี่ใช้งานได้นะครับ ถือว่าตาเร่งดีนะครับ ไม่อายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โดยรวมนะฮะ ล้อดีดีแท้นะครับปีเก่านะฮะไม่ดุงไม่คดนะครับ ครับโช้คไว้เด็ดแท้นะครับ โช้คไว้เด็ดแท้เลย สตาร์ทนี่ใช้งานได้นะครับ ใต้เบาะ ใต้เบาะใช้งานได้ดีนะครับ เก็บของตัวล็อกอะไรนะครับอยู่หมดนะครับ ฝาถังนะครับปิดสนิท มีรอยบ้างนะครับ เจ้าของเก่านี่น่าจะบรรทุกของนะครับ ใช้งานเดินทางไกลอยู่นะครับ ชุดสีไม่แตกไม่หักนะครับมีร่องรอยบ้างมานานแล้วนะ มีร่องรอย ทุกอย่างนะครับล็อกคอล็อกอะไรได้นะครับ ทุกอย่างขึ้นหมดนะครับกลางคืนเนี่ยสีฟ้าชัดเจนนะครับใช้งานหมดไม่หมองไม่อะไรนะ ตัวเลขในหลายๆคันนะครับ ตัวเลขบอกกิโลบอกอุณหภูมิตรงนี้นะครับชอบหมองนะครับแผ่นฟิล์มเสื่อมนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ นะ เนื่องจากเป็นรถคาบูนะครับ เวลาท่านจอดหลายๆวันนะครับมันก็ต้องมี สตาร์ทไล่น้ำมันหน่อยนะ โดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ แต่คงไม่เงียบเหมือนรถป้ายแดงนะครับผมอันนี้บอกก่อนนะ บางท่านบอกไอ้ออกรถใหม่ๆเงียบกว่านี้นะฮะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับรถใหม่กับรถใช้งานมาแล้วไม่เหมือนกันนะครับ นะโดยรวมถือว่าได้นะ นะ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เงียบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่ได้เงียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ควันไม่ไหลนะครับความร้อน หม้อน้ำเนี่ยอ่าไม่มีปัญหานะครับ ปั๊มน้ำซ่อมให้แล้วจัดให้แล้วนะครับไดสตาร์ทเปลี่ยนใหม่นะครับ ถือว่าใช้งานได้เลยนะ นะโดยรวมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ